เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครั้บนะลุ้นรับกระเป๋าใบนี้
ครับโอ มีเชฟมาช่วยด้วยเว้ยวันนี้
สามพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
เร่งทำขนาดเลยโหหอยตัวใหญ่ๆด้วยเนาะตังเนาะ
ซื้อหนึ่งออเดอร์ นะเราก็จะจับฉลากนะครับ
อือหือ มีถาดเล็กถาดใหญ่แล้วครับพี่ตังครับ
ให้ FC นะครับวันจันทร์
ไหนถาดเล็กตัวนี้เหรอโอ้
วันจันทร์นี้มาลุ้น
ถาดกลางหมดเลยเนาะอันนี้แป้งบางเนาะ
นะครับ นะจากการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์
อื
รีอา
มถาดใหญ่อยู่นี่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเปิดเองครับ
นะครับก่อนหน้านี้เราซื้อแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์
ถาดใหญ่เรียบร้อยสองถาดแล้ว
ซื้อแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัว
อันนี้ก็เร่งทำอยู่นะครับเร่งทำอยู่เดี๋ยวไปส่งถึงที่นะครับ
ครับวันนี้ เราซื้อเพื่อที่จะ
ส่งถึงที่
ได้ลุ้นรับสิทธิ์
ไม่ว่าจะไปดำนงดำนาเข้าสวนเข้า
ครับ
งาน
กระเป๋าใบนี้นะครับ
สั่งได้เราไปส่งถึงที่นะครับ
หนึ่งโปร
<laughs> สดๆจากเตาเลยนะครับนี่ร้อนๆจากเตาโอ้โห
โปร หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับโปรห้านะ
ได้แล้วนะครับสามถาดใหญ่ๆ
หรือนะครับ
อือหือ
ทานได้สี่สิบวันนะครับนะ
หน้าข้างหน้า
เราเรามันทะลุนะลูกไอ้ตัวหมุนไปไหนล่ะลูก
โปรหก อะไรก็ได้โปรห้าหรือโปรหกก็ได้นะครับ เอฟ ซี จะได้ลุ้นรับกระเป๋าใบนี้ นะครับนะ
โอ้
เราจะจัดส่งไปพร้อมกับเรียเลย
โอ้โห นะครับอือหือ
นะฮะจะจัดส่งมาอังคาร ส่งไปพร้อมเรียเลยครับ
สุดยอดเลยนะครับอือหือ
นะ
ซื้อเรียวนี้แถมลูกชิ้นหนึ่งไม้ฟรีป่ะครับพี่
น่าทานมากเลย คุบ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 อันนี้เขาเรียกอะไรครับพี่ตัง
แต่ไม่ฟรีแต่ว่าส่งไปถึงไม่รู้ได้กินหรือเปล่า
อเมริกาโน่เนาะ
นะฮะงดจะกินระหว่างทางก่อน
อือหือขอบคุณมากครับ ได้สามถาดแล้ว
อ้าวเนี่ย
นะครับผม
อ๋อนี่นะครับผลิตภัณฑ์นะครับ
นี่ เราจะไปพร้อมกันเลยใช่ไหมหรือว่าเอาไปก่อน
นะครับก็จะเป็น
เอาไป
ของแถมนะครับให้กับยูทูบเบอร์นะกรณีที่
นี่นะครับอืม
เอฟ ซี สั่งซื้อนะครับ
กำลังทำใหม่ๆกันเลย
สองเซตขึ้นไปนะครับนะอันนี้
มีหอยเชลล์
มอบให้กับ
รู้สึกพี่อ้อมบอกว่าจะแจกเงิน
หอยอะไรนะนี่ อ๋อ
มาไป
นอกเหนือจาก
อืม
ค่าคอมมิชชั่นแล้วนะครับก็จะได้ค่า
อ่ายี่สิบสี่ตามที่วัด
ได้ตัว
คล่องมากเลยนะครับเชฟสตังเรา
ไฮยาเซรั่มนี้ด้วยนะครับ
วัดป่าหนองแข้งที่โคก
นะครับวันนี้ก็สั่งได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เก้า หนึ่ง หก หก สอง เก้าหรือ ศูนย์ แปด สาม ห้า หก เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า นะครับ
เอาไปคืนมาเนี่ย
ครับผม
เขาเขาสั่งพิซซ่าพิซซ่ากี่ถาดอ่ะ
สั่งพิซซ่าตอนนี้สิบถาดครับ
สิบถาดแล้วเหรอ
เดี๋ยวรอคิวอีก ไปส่งนาไปส่งนานี่ครับ
โอ้โห
ไปส่งที่นาก่อน
ถ้าผมเป็นนายธนาคารนะครับผมจะให้คุณกู้ห้าล้าน
ส่ง
เพราะผมจะปล่อยให้คุณทันทีเลย
เอา เอาไปทำอะไรครับทนาย
ไม่รู้คุณจะไปทำอะไรกับคุณผมปล่อยคุณ
ครับผม
เพราะตอนนี้เศรษฐกิจกำลังดีตรงนี้
โอ้ครับผม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยที่ไปแจกก่อนเลย
พิซซ่าส่งทุ่งนานะครับส่งทุ่งนา
พิซซ่าไปแจกก่อนเลยไก่จงไก่ชิดอะไรพวกนี้ครับพี่ ทุกท่านครับตามไปถ่ายเดี๋ยวเราจะถ่ายลุงพล
นี่ นะครับ
เดี๋ยวแจกคอมมิชชั่นให้ลุงพลครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
ตังช่วยแม่ทำพิซซ่าอยู่นะครับ
ร้อนไหมครับผมร้อน
เบอร์มีนักเก็ตด้วยเนาะกระตังทำนักเก็ตด้วย
ที่สั่งได้นะครับอันนี้
มีนักเก็ตด้วยสิบจานนะครับ
อันนี้ไม่ได้มาขายนะครับ มาเลยเด้อมา
อืม ไปสวยนะครับ
เวลามีกินเรา
ซารัวๆเลยนะครับวันนี้พิซซ่ารัวๆส่งทุ่งนานะครับเดลิเวอรี่ส่งถึงทุ่งนาเลยนะครับ
คุณต้าคุณต้า
โอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์
ได้ไปใหญ่แล้วเมื่อกี้
กดกระดิ่งให้กับช่องกาแฟกกอกด้วยนะครับสวัสดีครับ